2 งานค่ะ วันนี้ 2 งานควบนะคะ แม่ๆ พร้อมหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 23 มีนาคม 2567 วันนี้ลูกชายไรอัลกาจบัณฑิตควบ 2 งานนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับใกล้ที่ไหนก็ไปให้กำลังใจลูกชายที่นั่นนะคะ ใครที่อยู่ไกลไม่สามารถไปให้กำลังใจหน้าเวทีได้ก็ผ่านไลฟ์สดน้ำปลาได้เลยค่ะ เพราะน้ำปลาก็ไปไลฟ์สดหน้าเวทีทุกงานอยู่แล้วนะคะ Facebook น้ำปลานิพาประดิษฐ์คำนะคะ วันนี้งานแรกนะคะ งานร้องเพลง งานประจำปี วัดใหม่ คลองตัน ประชาสรรค์ บ้านแพ้วนะคะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ น้องขึ้นเวที 2 ทุ่มนะคะ on stage เวลา 20 นาฬิกาค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับก็อย่าพลาดนะคะ หรือใครพลาดเวทีแรกก็ไปเวที 2 ได้เลยนะคะ งานที่ 2 ของน้องในวันนี้ค่ะ งานร้องเพลงเหมือนกันนะคะ งานประจำปีวัดชาวเหนือค่ะอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะ on stage เวลา 4 ทุ่มนะคะ 22 นาฬิกาแม่แม่ FC แฟนคลับ ไปให้กำลังใจน้องหน้าเวทีได้ค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ หรือว่าใครสะดวกไปให้กำลังใจลูกชาย 2 เวทีพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับลูกชายเลยค่ะ มาต่อกันด้วยคำคมโดนๆนะคะ จาก Facebook กาดบัณฑิตจำปาสินค่ะ ถ้าเจ้าทำแต่สิ่งที่ทำได้ เจ้าจะไม่มีวันดีกว่าตัวเจ้าในวันนี้ พร้อมอิโมจิหน้ายิ้มนะคะ ก็สุดยอดมากเลยนะคะคำคมของน้องไรอันในทุกๆคำคมนะคะ น้องจะแฝงไว้ด้วยคติเตือนใจที่ดีมากๆนะคะ อ่านแล้วนะคะรู้สึกว่ามีพลังค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ต่อด้วยโพสต์ที่ 2 นะคะ จาก Facebook ไรอันกาดบัณฑิตค่ะ วันนี้พบกัน 2 งานนะครับ งานที่ 1 งานพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถหลังแรก วัดใหม่คลองตันประชาสรรค์ตำบลคลองตัน อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ งานนี้น้องขึ้น2 ทุ่มนะคะ งานที่ 2 ก็เป็นงานปิดทองนะคะ นมัสการ ขอพรหลวงพ่อหวน ขันติสาโล วัดชาวเหนือ ตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ งานนี้น้องขึ้น4 ทุ่มนะคะ #ไรอัลกาลบัณฑิต #ไรอันใหม่หมดหนี้ #ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับน้องไรอันนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปให้กำลังใจที่นั่นค่ะ ขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต และกาดบัณฑิตจำปาสินไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ